สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 ธันวาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมกันก่อนนะครับโดยจะมีดาวพุธแล้วก็ดาว ศุกร์นะครับมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนาแล้วนะครับเป็นตำแหน่งที่เป็นศูนย์พยพาหะก็อาจจะหมายถึงทำให้ชาวกุมลัคนากุมนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อการเดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างดีขึ้นนะครับแต่ในช่วงของเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของความรู้สึกที่ตัวเราเองอาจจะมีความไม่ค่อยแบบเป็นตัวของตัวเองในช่วงจังหวะในเวลาหนึ่งนะครับแต่มันจะค่อยฟื้นฟูไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มของความรู้สึกที่เรานั้นอยากจะพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้ในทิศทางที่ค่อนข้างดูดีพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากในช่วงของเดือนนี้มีดาวพักองศาอยู่ประมาณ2ดวงหลักๆนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีมีการโคจรพักองศาส่วนดาวพุธก็จะมีการพักองศาในช่วงประมาณวันที่7ธันวาคมเนาะก็จะถอยหลังนะแต่ดาวเสาร์ที่กุมลักเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เดินหน้าหรือยังนะครับถ้ายังไม่เดินหน้าก็เท่ากับ3ดวงแต่เดินหน้าแล้วก็ถือว่า2ดวงดังนั้นก็ยังถือว่าชาวกุมลัคนากุมอาจจะยังคงต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับโคจรมาทับลัคนาของชาวกุมอาจจะเกิดความรู้สึกที่อาจจะดูหนักดูหน่วงบ้างเล็กน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับยังช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อิทธิพลของดาว เสาร์เนี่ยมาจากภพเรือนวินาศกุมลักษ์เนี่ยทำให้ชาวกุมลัคนากุมอาจจะดูสันโดษดูเงียบดูเดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับหรือถ้าอยู่กับที่ก็คือแบบอยู่แต่บ้านไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับมันมี2กรณีคืออยู่ที่ว่าตัวเราเองจะอยู่บ้านติดบ้านหรือจะแบบ เดินทางตลอดเลยไม่อยู่บ้านก็ได้เช่นกันนะครับบางคนอาจจะงงว่าตกลงแบบไหนล่ะมันแล้วแต่คนนะครับบางคนก็คืออยู่บ้านไม่ได้เลยแต่บางคนก็คือติดบ้านไปเลยแบบเนี้ยเป็นต้นมันจะมีอาการของการแบบสุดโต่งอ่ะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ทำให้ องค์เกณฑ์นะครับเป็นองค์เกณฑ์ให้กับชาวกุมก็คือชาวนระเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความมั่นคงหลักทรัพย์สิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีนะครับแต่ต้องมองการไกลเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยต้องทับอีกประมาณเกือบ2ปีนะครับยังไงก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวความมั่นคงความเข้มแข็งความสำเร็จได้แต่อย่าซีเรียสอย่าจริงจังเกินไปให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นได้วางแผนเอาไว้แต่ต้องมองการไกลถึงจะประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนนะครับก็อดทนมั่นตั้งใจและทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันต่อเลยการเงินของชาวกุมลัคนากุมนะครับก็คือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่ง โยกหน้าลัคนาเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากแล้วเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยทำให้ชาวกุมลัคนากุมมีโอกาสที่จะมีการเงินที่มีความมั่นคงเข้มแข็งมีความสำเร็จมีในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาที่ดีมากขึ้นนะครับการมี ออร่านะครับกับในเรื่องของการแบบคิดทำอะไรลงทุนอะไรมักจะมีความสำเร็จอยากจะมีคนมาร่วมหุ้นลงทุนอยากจะมีคนมาแบบเข้าหาเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับแล้วก็การค้าขายการติดต่อการสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกลมักจะมีโอกาสของความสำเร็จแต่ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับในช่วง 1-15 ธันวาคมยังคงต้องระมัดระวังเนื่องจากอิทธิพลของดาวราพะแล้วก็ดาวการเงินเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคเนี่ยถือว่าดีมากๆก็จริงแต่ในช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังคำว่าดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังแปลว่าอะไรแปลว่าชาวกุมลัคนากุมจะได้ในลักษณะของการเงินที่อาจจะแบบวางแผนหรือว่าอาจจะดู คาดการณ์การเติบโตการ พัฒนาในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะดู drop ลงไปหรืออาจจะยังดูแบบ ขาดขาดเกินเกินอาจจะดูเหมือนยังไม่สามารถ fix แล้วก็ control ได้แบบ 100% เพราะอะไรครับการคิดการทำการบริหารจัดการค่อนข้างดูแบบ พลิกเลยเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวการเงินแล้วเดินโคจรถอยหลังทำให้เราคิดวางแผนจัดการบริหารต่างๆได้ค่อนข้างยากนะครับจะทำให้ทุกอย่างมันอยู่กับที่ได้อะมันค่อนข้างยากดังนั้นบอกเลยว่าการเงินเนี่ยบางทีให้คนอื่นยืมเงินก็อาจจะไม่ได้คืนล่าช้าหรืออาจจะตกหล่นนะครับไม่เป็นใจเนาะหรือใครไปกู้เงินอย่างเงี้ยนะครับธนาคารสินเชื่อต่างๆเนี่ยเหมือนจะได้แล้วแต่เขาก็เลื่อนพิจารณาหรืออาจจะต้องเลื่อนเวลาออกไปใดๆนะครับมันทำให้เราอาจจะดูแบบหงุดหงิดนะครับดูแบบวางแผนเอาไว้แล้วแต่มันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้มันดูแบบคาดเคลื่อนดีเลย์นะครับกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องการเงินโชคลาภเหมือนจะได้แต่เอาต้องรอหรือ อันนี้ยังดีนะครับถ้ารอแค่รอเนี่ยยังดีนะแต่บางคนเนี่ยคือเลื่อนการพิจารณานะใจตกไปตาตุ่มแล้วว่าเฮ้ยเหมือนจะได้ละทำไมอยู่ดีแบบขอเลื่อนพิจารณาตกลงจะได้ไหมอะไรประมาณนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเกณฑ์ของการได้อะพอมีค่อนข้างสูงเลยเนาะแต่ว่ามันอาจจะต้องมีปัญหามีอะไรต้องแบบปรับต้องเลื่อนต้องพิจารณาอีกรอบหนึ่งมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีได้โดยเฉพาะในเรื่องของลาภผลรายได้และการเงินนะครับดังนั้นบอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งคาดหวังแบบ 100% ให้เราอาจจะต้องมีแผน B แผน C ไว้รองรับด้วยสำหรับใครที่ต้องการหมุนเงินบางทีหมุนเงินไม่ทันเพราะว่าเงินตรงนั้นน่ะมันต้องใช้ตลอดเวลาถูกไหมครับแต่ถ้าเราทำแผนสำรองเอาไว้โดยการที่เราต้องแบบมีเงิน ทุนสำรองเอาไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราอะช่วยชดเชยในการขาดสภาพคล่องไปในชั่วครั้งชั่วคราวหรืออะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันตึงมือแล้วเราอาจจะช่วยตรงนั้นได้แบบนี้เป็นต้นแต่พอดาวพฤหัสบดีเดินหน้าคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแบบเต็มๆรูปแบบอีกครั้งหนึ่งแต่คงต้องให้เวลานะครับถามว่าเมื่อไหร่ตอบไม่ได้หรอกแต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินตอนไหนอันเนี้ย 8-9 มกราคมเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแบบก้าวกระโดดเลยแต่ตอนนี้เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องตรึกตรองพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับแบบนี้เป็นต้น ที่เรามาดูกันต่อดาวราหูเนี่ยโคจรมาเดินนำหน้าลัคนาเนี่ยนะครับหลายตำราจะบอกว่าราหูค้นทรัพย์ใช่ไหมครับจริงๆแล้วราหูค้นทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันที่1ธันวาคมแต่พอหลังจากวันที่1ธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะครับ จะโอเคขึ้นการเงินจะค่อยๆดีขึ้นสิ่งที่มันดูแบบมีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายต่างๆจะค่อยๆลดลงค่อยๆควบคุมสถานการณ์ได้แบบนี้นะครับถือว่าโอเคขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานอิทธิพลการงานสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรเป็นเกษตรบดีนะครับอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ในเรื่องของความมั่นคงได้ในเรื่องของการงานที่มี ศักยภาพมี power มี energy นะครับสิ่งต่างๆที่ดีแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารอะไรที่มันดูล่าช้าอะไรที่ดูแบบมันดูแบบหน่วงๆมันดูแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะอาจจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะครับค่อยๆดูกันไปเนาะบางครั้งการคิดการทำการบริหารการจัดการในสิ่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ตรงเป้านะครับกับสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นดังนั้นเนี่ยควรจะต้องพยายาม อย่างที่บอกว่าถ้ามีแผนสำรองจะช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่มีแผนสำรองเนี่ยมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูติดติดขัดขัดดูไม่ smooth ดูไม่ไปต่อหรืออาจจะดูแบบมี ปัญหาอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเราก็คงต้องพยายามแก้ไขด้วยการที่เราต้องมีแผนสำรองแล้วก็อาจจะต้องพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่าไปแบบอะไรมากจนเกินไปยิ่งดาววินาศเนี่ยกุมลัคนาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างอาจจะสร้างความอึดอัดใจให้กับตัวเรามากขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันคืออะไรมันรู้แต่ว่าเรารู้สึกอึดอัดไปหมดเลยกับความรู้สึกนะครับเพราะดาววินาศเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบลึกลับมันเราไม่รู้หรอกครับเราคาดการณ์ไม่ได้เรารู้แต่ว่ามันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะความรู้สึกของเราอาจจะดูเครียดจริงจังเกินไปก็เลยทำให้เราค่อนข้างดูแบบ วางแผนวางอนาคตวางเป้าหมายไว้เกินกว่าสิ่งที่เราจะไปถึงง่ายๆนะครับเพราะเราอาจจะไม่ได้แบบเผื่อ worst case เลยอันนี้เราก็ต้องพยายามเผื่อ worst case ด้วยนิดนึงว่าถ้ามันมีเคสบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแล้วมันดูยากมันดูลำบากอ่ะมันอาจจะทำให้เราท้อหรือเราแบบหงุดหงิดหรือเราแบบไม่โอเคเลยอันนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องการงานการงานมีโอกาสที่จะปะทะกันได้มีโอกาสที่จะมีการคิดต่างเห็นต่างมีปัญหาใจกันได้อันเนี้ยต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าชาวกุมลัคนากุมอาจจะแบบหัวร้อนนะครับทะเลาะกันมีปัญหาใจกันมี ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะอันเนี้ยคือบอกเลยว่าอาจจะต้องระมัดระวังแต่การพัฒนาการเติบโตการต่อยอดน่ะดีมากมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับคอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นดีขึ้นเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนศุภะแปลว่าการเติบโตการพัฒนาของคุณศักยภาพของคุณนะครับการ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะมันดีมากเลยแต่มันจะเสียในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับเพื่อนกับสังคมกับพี่น้องกับอะไรแบบเนี้ยพูดง่ายๆคือบุคคลน่ะมันจะมีปัญหาแต่เรื่องของผลงานเรื่องของการเติบโตการต่อยอดเนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยถ้าอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เราทำได้โดยที่เราไม่พึ่งคนอื่นเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่มันก็จะติดต่อสื่อสารก็จะมีปัญหาอีกบ้างแหละให้เราต้องพยายาม รอบคอบพิจารณาให้ดีนะครับแล้วก็พยายามแบบ ใจเย็นๆนะอย่าหัวร้อนเกินไปเนาะเพราะดาวอาทิตย์อังคารเนี่ยมันเป็นดาวปะทะกันมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างหัวร้อนเพราะมันอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าการกระทำและแปลว่าการงานด้วยก็เลยทำให้ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมอาจจะมีประเด็นมีปัญหาให้ต้องถกต้องเถียงกันต้องทะเลาะกันกับคนในที่ทำงานได้อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อโดยเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมกันบ้างอิทธิพลความรักของชาวกุมคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1ดาวอาทิตย์ก็ไปโคจรร่วมกุมกับดาว ประจำการ การงานกับการกระทำ ต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงประมาณ1ถึง16 หรือ 17 ธันวาประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยดาวคู่ของคุณจะเลื่อนไปที่ราศีธนู สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรเทาในช่วงคลิปหน้า ในช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังกับการมีประเด็นมีปัญหากับในเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับ อาจจะมีการแบบทะเลาะกันคิดต่างเห็นต่างบ้าง อาจจะมี mindset ไม่ตรงกัน อาจจะมีเคมีไม่ลงรอยกัน ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ ชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์อาจจะมีประเด็นมีปัญหากับหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญา คู่ครองคนรักนะครับ แฟนของเรามีประเด็นกันค่อนข้างเยอะ อันนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะอย่าพยายามแบบ คิดอะไรทำอะไรจะเอาแบบนั้นจะได้แบบนั้นจะทำแบบนั้น พูดง่ายๆคืออย่างที่บอกว่าจะหัวร้อนได้อะอันนี้เราต้องระมัดระวัง เพราะเราอาจจะปะทะเดือดนะครับนะแล้วมีโอกาสที่จะจบและเลิกลาได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ อันนี้ต้องระมัดระวังค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ อังคารถึงดาวเสาร์ด้วย โอ้ยบอกเลยนะครับว่าชาวกุมภ์ มีโอกาสสูงมากๆนะครับ ที่อาจจะแบบมีการจบเลิกลากันได้ ถ้าวงเล็บนะ ถ้าทะเลาะกันกดดันกันนะครับ รีบแล้วก็เร่งเกินไป บอกแล้วว่าในช่วงประมาณช่วง1ถึง17 ธันวาโดยประมาณนะครับ ให้เรา อดทนเอาไว้นะครับแล้วก็ปล่อยวางเอาไว้ ให้มันเป็นไปตาม สิ่งต่างๆ อย่าไปเร่ง อย่าไปรีบเกินไป เพราะไม่งั้นปัญหามันเกิดแล้วมันแก้ยากจริงๆนะครับ เตือนแล้วนะว่ามันมีโอกาสที่จะจบ แตกหักกันเลย ไม่ใช่ว่าจบสวยนะครับ จบไม่ดีด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังเนาะ แต่แค่ระวังนะ ไม่ต้องแบบบางคนแบบโอ๊ย จิตตกแบบคุณบูทายว่ามันจะร้าย มันไม่ได้ร้ายขนาดนั้น บอกแล้วว่าถ้าเราไม่กดดัน เราไม่ทะเลาะ เราไม่คาดหวังอะยังไงยังไงความรักความสัมพันธ์เราก็แค่ประคองไป มันก็โอเคไงครับเนาะประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าสิ่งดีๆยังรอคุณอยู่ แค่เราต้องผ่านเวลาที่ยากลำบากไป แค่ครึ่งเดือนเองเราต้องทนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ